แม่เพ็ญพอใจกับวันนี้มากเลยค่ะ ดูสถานการณ์วันนี้ค่ะว่าได้อะไรบ้าง หลายจุดหลายอย่างทำทานทำบุญ และสนุกกับการสะสมเสบียงบุญค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ <laughs> ตามหาตรอกสาเกไปถามคนที่นั่งในจุดแจกอาหารนะคะเป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่ ถามว่าเมื่อวานก็ถามวันก่อนนี้ก็ถามวันนี้ก็ถามอีกค่ะ ว่าจะไปร่วมบริจาค ปัจจัยที่ไหน วันนี้เขาก็บอกมาละเอียดค่ะให้เข้ามาในซอยชื่อว่าซอยตรอกสาเก ก็จะมีตู้ รับหรือว่าคนรับนะคะเจ้าหน้าที่รับบริจาคก็ตามหาอยู่ค่ะเดี๋ยวหาก่อนตาก็ตามหาอยู่ว่า จะไปรับ ร่วมบริจาคที่ไหนตอนนี้ก็มีสี่แยกอีกค่ะเพื่อนๆ ก็เลยไม่รู้ค่ะ พอมาถึงแล้วมาถึงสี่แยกค่ะเพื่อนๆก็เลยไม่รู้ว่า มันอยู่ตรงไหนก็เลยมาถามพ่อค้าบอกว่าตรอกสาเกอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าตรอกสาเกอยู่ตรงนี้ ทีนี้ก็ถามว่าจุด ที่ โอ้ตรงนี้มีนวดด้วย มีนวดด้วยดีจัง <laughs> เห็นร้านนวดค่ะเพื่อนๆรู้แล้วว่าทีนี้ รู้แล้วว่าจะไปนวดที่ไหน ไม่ไกลจากที่พักค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะทีนี้เขาก็ให้มาที่ ตรงนี้เดินเข้ามาลึกเข้ามาอีกแล้วก็จะมีซ้ายมือแล้วก็ขวามือ ก็ตามค่ะตามจุด เพราะว่าใจอยากจะทำทานในจุดนี้ คนไร้บ้านคนไหนทำบุญ ให้คนไร้บ้านแล้วจะ ได้มีบ้านมีช่องอยู่ มีข้าวปลาอาหาร ก็เป็นไปตามนั้นก็มันไม่เสมอไปหรอกค่ะเพื่อนๆ แต่ก็อยากจะทำ ไปค่ะตามหาด้วยกันค่ะ ตอกนี้ก็จะเดินเข้าไปทางนี้ค่ะเพื่อนๆก็จะเห็นคน ไร้บ้านอยู่ฝั่งถนนแต่ไม่ได้ถ่ายตรงๆนะคะก็ถ่ายไปเรื่อยๆค่ะ อยู่ข้างหน้าโน้นก็เห็นวัดพระแก้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้แม่เพ็ญก็ยืนอยู่ที่ท้องสนามหลวง ไม่ไกลจาก ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ ก็ได้ยินเสียงคนพูดหรือว่าประชาสัมพันธ์มาจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่ค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆเพราะว่า จะไปไหว้พระตอนเช้า นั่งสมาธิที่วัดพระแก้วค่ะเปิด 8:30 ค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ จะให้ดูการแต่งตัวของแม่เพ็ญค่ะ ใส่ผ้าถุงค่ะเพื่อนๆ ใส่ผ้าถุงมองไม่เห็นค่ะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ได้ก้มลงคนเยอะก็เลยไม่กล้ากล้ม เดี๋ยวเข้าไปข้างในด้วยกัน
그냥 한 번에.
이게 커진 걸로 쳐도 돼. 동영상이 너무 자, 불 살려서 저 꽂고.
나는 초고수야.
เมื่อกี้ได้ไปไหว้พระแก้วมรกตแล้วก็ไปปิดทองข้างนอก และตอนนี้ก็ได้ไปซื้อดอกไม้อีกชุดหนึ่งได้ไปบูชามาอีกชุดหนึ่งก็จะมาบูชา หลวงพ่อปู่ คือท่านฤาษี ที่ท่านรักษาพระพุทธเจ้านะคะขอสุขภาพท่านเพราะว่า แม่เพ็ญจะได้สุขภาพแข็งแรงและลูกๆครอบครัวก็จะได้แข็งแรงไปด้วยค่ะเดี๋ยวให้ชมค่ะ แม่เพ็ญก็จะมาบูชาท่านค่ะ เพราะท่านรักษาพระพุทธเจ้า ก็เลยจะมาขอพรท่านด้วยค่ะ แต่ก็ห้ามปิดทองค่ะ มีคนเอาหมากเอาพลูมาบูชาท่านด้วยค่ะ เขาไปเอามาข้างนอกเดี๋ยวมีโอกาสก็อาจจะได้กลับมาอีกค่ะ แล้วก็มีสถานที่ซื้อดอกไม้อาจจะมีอยู่ นอกสถานที่วัดค่ะ ใครเห็นภาพนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอธิษฐานเอานะคะท่านจะให้สุขภาพที่ดีแม่เพ็ญก็ได้มากราบไหว้บูชาท่านท่านอยู่ที่วัดพระแก้วอยู่ด้านหลังของพระแก้วมรกต ที่เห็นนี้อยู่ค่ะ แม่เพ็ญก็ได้มาขอสุขภาพให้ตัวเองแล้วก็ให้ลูกๆเพื่อสุขภาพจะได้แข็งแรงขอท่านทุกท่านจงอธิษฐานเอาเถิดสาธุค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วก็เดินชมนิดหน่อยขาออกค่ะเพื่อนๆถ่ายมาฝาก ภาพสวยๆเป็นสิริมงคล บุญหูบุญตาที่ได้ชมภาพสวยๆค่ะ กำลังจะออกค่ะ ถ่ายภาพสวยๆงามๆเล็กๆน้อยๆเป็นของฝาก จากแม่เพ็ญวันนี้ค่ะ บรรยากาศเป็นใจค่ะ ได้ไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วกำลังจะออกค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็เดี๋ยวคุยกันสาธุบุญด้วยกันค่ะสาธุค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจและชมให้กำลังใจ แม่เพ็ญมาตลอดขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ